สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูปลาช่อนลุยสวนนะครับผมขั้นตอนแรกก็นำปลาช่อนของเราเนี่ยมาขอดเกล็ดออกนะครับ จากนั้นก็ผ่าบริเวณส่วนท้องของเขานะครับ ดึงไส้ออกนะครับ แล้วก็ใช้มีดนะครับผ่าเป็นรูปสามเหลี่ยมลงไปบริเวณครีบด้านบนนะครับ เพื่อที่เราจะดึงครีบบนเขาออกนะครับ จากนั้นก็บั้งปลาเป็นเฉียงๆไว้เลยนะครับผมปลาได้ที่แล้วก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาดเลยนะครับ ล้างน้ำสะอาดดีเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ใช้เป็นตัวเกลือนะครับผมลงไปขยำให้ทั่วตัวปลาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้เกลือก็จะช่วยดับความคาวด้วยนะครับผม เราก็จะขยำจนทั่วดีเลยนะครับ จากนั้นก็นำไปล้างน้ำอีกครั้งให้สะอาดนะครับ ล้างพวกเกลือพวกเลือดอะไรออกให้หมดเลยนะครับผม จากนั้นก็มาเปิดเตาตั้งกระทะนะครับผม ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ ใช้น้ำมันเยอะๆเลยนะครับผม ใช้เป็นไฟกลางนะครับผม น้ำมันของเราร้อนได้ที่เนี่ยก็ใส่ปลาของเราลงไปทอดนะครับ ไม่ต้องไปคนไปพลิกอะไรมากเลยนะครับผมเราก็จะทอดไปเรื่อยๆ ระหว่างที่เราทอดปลาเนี่ยเราก็นำพริกแห้งนะครับ ลงไปทอดด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะนำมาใช้ตกแต่งด้วยนะครับผม เราก็จะทอดไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนปลาของเราเนี่ยสุกดีนะครับผมจากนั้นก็พลิกกลับด้านนะครับผมนำมาทอดอีกด้านหนึ่งมาทอดได้เลยนะครับ เราก็จะทอดไปเรื่อยๆเลยนะครับผม เท่านี้เราก็จะได้ตัวปลาช่อนที่เราทอดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นก็ใส่เป็นตัวน้ำปลาลงไปนะครับ เราจะเริ่มทำน้ำยำกันแล้วนะครับ ใส่สักประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะนะครับผมตามด้วยพริกเผานะครับผม ใส่ลงไปได้เลย จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ตามด้วยมะขามเปียกนะครับ หรือว่าน้ำมะขามเปียกนั่นเองนะฮะใส่ลงไปจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยตัวมะนาวนะครับผมค่อยๆปรุง ค่อยๆชิม ค่อยๆเพิ่มอัตราส่วนเนี่ยตามความชอบได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่สูตรแล้วก็อัตราส่วนไว้ที่หน้าเพจให้นะครับ ชิมจนได้รสชาติได้ที่แล้วเนี่ยเราก็จะใส่เป็นตัวพริกแดงซอยตะไคร้ซอยนะครับ หอมแดงซอยแล้วก็มะนาวหั่นเป็นชิ้นชิ้นเล็กๆนะครับ ผมแล้วก็ตามด้วยมะม่วงเปรี้ยวที่เราเอามาขูดเป็นเส้นๆนะครับ ผม เราก็จะคนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน เท่านี้เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ผมกับเมนูปลาช่อนลุยสวนนะครับ ผมถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้ก็ลองเอาไปทำทานที่บ้านดูได้นะครับ หรือว่าใครจะจดสูตรนี้ไปทำขายประกอบอาชีพ เป็นเมนูระดับภัตตาคารก็ได้เช่นกันครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำตามดูได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ